คนค่ะ ไม่ได้ดอกงามไปหน่อย ไม่ใหญ่พี่น้อง คนอยู่บ้านเพิ่นไปหาเห็ดผู้เดียว เต็มตะกร้าเลยค่ะหมานคู่มือ ยามบ่สอนเพิ่นหากินเก่งค่ะพี่น้อง หาอยู่หากินเก่งหาเห็ดก็เก่ง หาเก็บบ้างไหม
บ่ละเนาะตัวก็เก็บโลดตัวพ่อเนาะ
บ่ไปแถวนี้ไหมค่อยเพิ่งเห็นไหม แถวนี้ไหมอ้อมแอมข่อยในหาเคียเบิ้ง เอาไปเย็นครับ ไปสวนมันปางคนมา ไอ้บุญได้ตะกร้าหนึ่งก็ได้มาเสา บุญไปก่อน เห็ดปวกจิกงามๆพี่น้องแกงก็สิแซ่บเลยนะ
โอ้ยพ่อหนึ่งดอกเห็น
ไม่ได้จีจีเนี่ยอุ่น ไม่ได้จุ่มๆกำลังเป็นต่อขึ้นมาใหม่ นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาหาเห็ดปวกอยู่สวนยางวันนี้ก็ไม่ได้กรีดยางจ้ะบริษัทซื้อน้ำยางเพิ่นพักซื้อ2 มื้อค่ะ วันนี้สาวลินดาก็เลยว่างค่ะพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดปวกอยู่สวนยางเลยจ้ะค่ะจะได้เข้ามาติดตามชมน้ำกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้มาหอดกับพ่อได้จ้ะ เห็ดปวกสวนยางค่ะพี่น้อง วันนี้สาวลินดาก็ไม่ได้กรีดยางค่ะพี่น้อง วันนี้ฝนตกค่ะเมื่อคืนฝนตกแห้งจ้ะ นี่ก็เพิ่งมาหอดได้พี่น้อง ขับรถมาหอดสวนก็เห็นพอดีจ้ะ เห็ดปวกสวนยาง นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง มาเสาแฟนมาเก็บแต่เสาพี่น้องได้หลายจ้ะเก็บ ได้เต็มตะกร้าเลยค่ะพี่น้อง เห็ดปวกหมูใหญ่อยู่พี่น้องห่อหลายดอกอยู่จ้ะ มันจะใส่เดียวกันเบิดเลยค่ะพี่น้อง หักเลย หนอนกินค่ะพี่น้อง นู่นขุนแม่นมาด้วยค่ะพี่น้อง ขอบทางเลยค่ะคุณ เห็ดปวก พ่อเมื่อวานพอดีเลยค่ะพี่น้อง เป็นจูมก็มีจ้ะ โอ้ยหักไปแล้วค่ะพี่น้อง นอนกินเบิด ติดปีกอยู่พี่น้องนะ นี่ก็แม่นค่ะ ดอกบัวใหญ่เป็นไดค่ะพี่น้องมูนี่ เห็ดปวกจิกดำ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง มันนี่สาวลินดาก็มาหามันนี่ก็มาหาเห็ดคนเดียวค่ะพี่น้อง สวนยางใกล้บ้านจ้ะ เก็บเห็ดอยู่สวนยางใกล้เฮือนค่ะพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง หนอนกินพี่น้อง แมงบงกินให้มันหอยกินด้วยค่ะพี่น้อง หอยกัดกินเบิดจ้ะ พ่อเห็ดบวก อยู่ข้างจอมโพนค่ะ ก็จะดอกงามไปน้อง โอ้เต็มตาแล้วบ่เนี่ย ไม่ใหญ่พี่น้อง คนอยู่บ้านเพิ่นไปหาเห็ดผู้เดียว เต็มตะกร้าเลยค่ะ หมานคู่มือ ยามบ่สอนเพิ่นหากินเก่งค่ะพี่น้อง หาอยู่หากินเก่งหาเห็ดก็เก่ง
แม่อันนี้สอนอายุป้าปานนะ
ก็หมานแท้มาผู้เดียว เต็มตะกร้าได้ยามบ่สอน
เท่านี้ละ บอกมากันบอก
ก็เห็นเจ้าย่างเข้าไปหาแล้วแม่นบ่ เข้าไปเย็นท่านในมาฮอดอยู่เขาเจ้าหาอยู่สวนสุนีสุนา ห้อยเพิ่นเก็บพี่น้อง ห้อยคนเก็บเก็บเบอร์เบิดจ้ะ สงสัยคนมาไต่ตอนขึ้นค่ะพี่น้อง เพิ่นมาไต่เพิ่นหาบ่เห็น หาบ่ทั่วมันมืด พี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มากก็พอค่ะ กำลังเป็นตอก็มีจ้ะพี่น้อง หาเคลียร์บ้างไหม
บ่ละเนาะตัวก็เก็บโลดตัวพ่อเนาะ
มองไปแถวนี้ไหมค่อยเพิ่งเห็นไหม แถวนี้ไหมอ้อมแอมข่อยในหาเคลียร์เบิ้ง เขาไปเย็นครับ ไปสวนมันปางมันมา ไอ้บุญได้ตะกร้าหนึ่งก็ได้มาเสา บุญไปก่อน กำลังเป็นต่อขึ้น
ย่าว่าอัน
น้องเคลียร์ไปเคลียร์มากก็พอ พี่น้อง จีอยู่ไงนะคะ มันนี่ก็ได้พ่อแกงกับเมื่อแล้วค่ะพี่น้อง ก็จะนึ่งใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ อัดฟิตไว้ค่ะพี่น้อง เห็ดปวกจิกงามๆพี่น้องแกงก็สิแซ่บเลยนะ
โอ้ยผู้ชมมาเลย
ไม่ได้จีจีเนี่ยอุ่น ไม่ได้จุ่มๆกำลังเป็นต่อขึ้นมาใหม่ พี่น้อง เพราะว่าเขาไปเย็นกันสิได้อยู่สวนมันปัง เพิ่นพันนี้มาอยู่ เขาเจ้าบ่มีเขาเจ้ามาแล้ว นั่นนะพี่น้อง ต้องเป็นต่อ
จูมมันเหรอ
จ้ะเนี่ย หาเบิ้งหาเคลียร์เบิ้งไกลๆกันละ หาไปน้ำกันเลย
ก็บ่เห็นหู
หนูก็บ่เห็นคือกันเลย นี่มันนั่น เราเป็นต่อ ใบมันบนูนขึ้นเด้ เอาเห็ดปวกค่ะพี่น้อง หาไปหามากกับพอเรื่อยๆค่ะ ดอกแข็งดีอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง แต่ว่าหอยกินจ้ะ หอยกินแล้วมันเลยบ่งามปานใดค่ะพี่น้อง ดอกบ่งาม นี่ก็หอยกินคือกัน พี่น้อง ปวกงามๆค่ะ โอ้ยมาหอยกินนะ เสียดายค่ะ แต่ว่ากระดอกก็แข็งดีอยู่ค่ะพี่น้อง ในในก็แม่นะคะ จูมมันค่ะพี่น้อง อยู่ในในพุ่นจ้ะ มันนี่ก็หาคนเดียวค่ะพี่น้อง มาหันเห็นคนอยู่บ้านค่ะ เพิ่นมาหา นี่เพิ่นก็ออกไปแล้ว เพิ่นก็กลับบ้านแล้วจ้ะ พี่น้องกำลังจุ่มๆเลย พี่น้อง เขาไม่ได้ไปเก็บ ไอ้บุญไปเก็บ ไปเก็บตัวนอกขอบกับยางน้อยแป๊บเดียวนะ เพิ่นไปเต็มตะกร้า
ป๊าด คืองามแท้พวกน่ะตุ้ยได้เฮ้ย
โอ้ย
มันออกมาลุ้นอีกบ่
เข้ามาแต่มื้อเช้าเนี่ย
พี่น้องหอยกินเบิดนะ
เพิ่นได้เห็ดบ่
เพิ่นได้เห็ดติ
เพิ่นเอาเห็ดบ่เฒ่า
ปวกแดงพี่น้อง เห็ดปวกสาบ ค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดปวกหมู่ใหญ่จ้ะ แม่นเบิดเลยค่ะพี่น้อง เห็ดปวกจิกสวนยาง กำลังบานเลยค่ะพี่น้อง โอ้ เริ่มบานแล้วค่ะตอนนี้ นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้วเด้อจ้ะ พี่น้อง นี่ก็แม่นเบิดเด้อค่ะ ก็เริ่มบานแล้วพี่น้อง เริ่มจะเฒ่าแล้ว แต่ก็เอาได้อยู่จ้ะ จะจิ้มไว้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเอาไม้ออกก็จะ เห็ดเฮาก็สิพังเบิดค่ะ นี่ล้างแกงได้ ล้างนึ่ง ล้างแกงได้อยู่เด้อจ้ะ แข็งอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็กินได้อยู่จ้ะ นี่คือเห็ดปวกจิกสวนยางนะคะ หมู่ใหญ่ดีพี่น้อง เห็นพ่อแต่มาบ้านนะสิพอดีเลยค่ะ นี่ก็บานนะ ถ้าหอยแมลงก็จะเถ่าพอดีพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาได้อยู่จ้ะ อันไหนแข็งๆก็ค่อยเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนแข็งค่อยเอาเลยจ้ะ น้องเป็นตะมันบ่ค่ะพุ่น แม่นเบิดเลยค่ะพี่น้องพุ่นยาวเลยจ้ะ เห็ดปวก อีกสวนยางเลยพี่น้อง จูมบ่ค่อยมีเลยค่ะพี่น้อง หอมหมูนี่บานมีแต่บานๆค่ะ บานคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่ากระดอกแข็งดีค่ะพี่น้องแต่ว่าหอยกินได้จ้ะนี่ แม่ดอกเลยบ่ค่อยงามค่ะ แต่ว่าเนื้อแข็งดีเดี๋ยวจะหอยเห็ด ดอกแข็งดีค่ะพี่น้อง นะ พี่น้อง หมูนี่พันในบานจ้ะ ไม่ท้าทายแบบนั้น อันนี้เบิดเลยค่ะพี่น้อง ข้างบนนี้ก็แม่นจ้ะ พ่อมาบ้านก็สิเหมาะอยู่พี่น้อง เราจะถอนเอาเลยค่ะ ค่ะ ผลงานของเฮาตอนนี้ก็ได้เห็ดปวกเต็มตาใหญ่ค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ